ห้วงกาลที่โลกยังเต็มไปด้วยสรรพชีวิตที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เราฤาษี108องค์ได้ถูกส่งมายังโลกมนุษย์เพื่อรักษาสมดุลแห่งโลกธาตุท่ามกลางเหล่าฤาษีผู้เรืองเวทเหล่านั้น มีหนึ่งองค์ที่โดดเด่นเหนือผู้ใดนามว่า พระกาลสิทธิ์ฤาษีที่รู้จักกันในนามพ่อปู่เสือ เทวฤทธิ์ผู้มีหน้าที่กำราบพลังต่ำและปกป้องโลก ทั้งในมิติที่เห็นและมองไม่เห็น แต่เบื้องหลังใบหน้าเสืออันสง่างามนั้น มีตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณ ว่ากันว่าในยุคแห่งการบำเพ็ญเพียรนนั้น พระฤาษีกาลสิทธิ์กับพระฤาษีปัตภาหรือพระฤาษีหน้ากวางนะครับ เคยเป็นสหายสาบานร่วมสำนักเดียวกันณอาสมของพระฤาษีวสิทธิ์เมื่อบารมีแก่กล้าขึ้น ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปบำเพ็ญตนในป่าลึก แต่ยังคงสายสัมพันธ์เยี่ยมเยียนกันอยู่เสมอ จนวันหนึ่ง พระฤาษีกาลสิทธิ์ตั้งใจไปหาเพื่อนรัก และหมายใจจะทดลองวิชาอาคมที่ได้บำเพ็ญมา เมื่อพบกันทั้งสองก็โอ้อวดถึงฤทธิเดชตบะแห่งบารมีของตน จึงตกลงกันว่าจะทดลองวิชาด้วยการแปลงกายด้วยมนต์อาคมที่ศึกษามาอย่างช่ำชอง พระฤาษีกาลสิทธิ์แสดงฤทธิ์แปลงกายให้เศียรของตนกลายเป็นเสือ สีทองเหลืองอร่ามงามสง่าขณะที่พระฤาษีปัตภาก็สำแดงฤทธิ์ให้เศียรของตนแปรเปลี่ยนเป็นหน้ากวางที่เกรงขาม ทั้งสองต่างชื่นชมซึ่งกันและกัน แต่ตั้งใจจะกลับร่างเดิมด้วยน้ำมนต์ที่เตรียมไว้ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พระฤาษีอุตริฤาษีผู้แอบดูอยู่ในเงามืดได้ฉวยโอกาสแย่งชิงขันน้ำมนต์ทั้งสองใบ แล้วสาดน้ำทิ้งจนหมดสิ้น เมื่อน้ำมนต์สูญไปพระฤาษีกาลสิทธิ์และพระฤาษีปัตภาจึงไม่สามารถคืนสู่ร่างเดิมได้อีก ด้วยโทสะและความโศกาทั้งสองจึงร่วมสาปพระฤาษีอุตริให้กลายเป็นฤาษีหน้าลิงในบัดดล ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โลกมนุษย์จึงมีราศีสามตนที่มีเศียรประหลาด ฤาษีหน้าเสือ ฤาษีหน้ากวาง และฤาษีหน้าลิง แต่กาลเวลาก็ช้าล้างความแค้นไปในที่สุดฤาษีทั้งสามอโหสิกรรมให้แก่กัน และมุ่งหน้าสู่เส้นทางธรรมะตามวิถีของตน และพ่อปู่เสือหรือพระกาลสิทธิ์ฤาษีผู้มีเศียรเป็นเสือ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ครองพลังแห่งธรรมชาติ ผู้พิทักษ์โลกธาตุและผู้สำเร็จชัยชนะเหนือกาลเวลา นามของท่านกาลสิทธิ์หมายถึงผู้ชนะกาลเวลา ผู้ที่แม้แต่กาลเวลาเปลี่ยนผันฤทธิ์บารมีและการคุ้มครองโลกมนุษย์ยังคงดำรงสืบไปไม่เสื่อมคลาย